กราบสวัสดี FC ลุงหนวดทุกคนครับ EP นี้เอายังไงดีเนาะเอายังไงดีครับ ไหนใครแนะนำลุงหนวดหน่อยสิครับ
ลุงปืนไป
ว่าเมืองไหนมันเดือดเดือดครับสำหรับเกาะสวรรค์นะครับ สำหรับลุง แล้วลุง
I never wanted to come to this place.
ลงสีนี่ไม่เคยดาวอีกแล้ว
My choices were.
เดี๋ยว EP นี้จัดไปที่โรงสี
นี้
แล้วไปบุกพีคกันดีกว่าครับ
คิว
สมัยก่อนนี่พีคเดือดสุดๆครับ เราลองไปดูหน่อยดีกว่าว่าสมัยนี้เนี่ย
โกแค่ของเช่าลุง
ยุคนี้ซีซั่นนี้เนี่ย เมืองพีคยังเดือดเหมือนเดิมหรือเปล่า
ของเช่า
ขอเดือดเดือดแล้วกันนะพีคจ๋าลุงหนวดมาแล้วจ้ะ
ของ แล้วไม่ได้แข่ง ครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
รหัส เก่าผมมีของแท้ผมยังไม่ว่าเลย
I will ensure the Yagami name lives on.
รหัสเก่าของแท้ ที่เล่นเป็น3 ปีแล้ว ไอ้ตูลุงมีตัวไปตีเลยนี่ ไหวไหวไหว ก่อนด้วย ก่อนโดนมันยิงตายก่อน
ตรงนี้
ในโกดังมีตัวนะเพื่อนโกดังล่างโกดังล่างอะ
ไปเลยเด้อ ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ผมไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วปืนไกลก็ไม่มีไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วปืนไกลผมไม่มี เอาเอา ยังไม่มีปืนไกลอยู่ โอ้ย โอ้ยโป โอ้ โหยังไม่มีปืนไกลอยู่ โอ้ไม่ไหวว่ะลุงโอ้ปืนไกลก็ไม่มี ถ้าผมมีปืนไกลมันร่วงนะเมื่อกี้เนี่ย ไปได้
I will ensure the Yagami name lives on.
อ้าว อ๋อนึกว่าซื้อของ ไอ้ลุงอย่าไปหยองดิลุงโดนปักธงใส่ขนาดนี้อ่ะเกมนี้ เอ้ยนี่ลุงเก็บเหรียญตรงนี้เลย เหรียญแล้วก็ให้เพื่อนเอาเหรียญให้ อ๋อลุงสั่งวิ่งไปไหน ไอ้ลุงเอเคอยู่ข้างล่างอะลุงเอเคอยู่กับเพื่อน ข้างล่างกับเพื่อนเอเค เอานี่ เอาเพื่อนวิ่งไปไหน
ไม่เอาเหรียญ
อ๋อ นี่ไงลุงก็จะไปเอาเหรียญเหมือนกัน มีคนเปิดแล้วนี่หว่า อ่ะลุงไปวิ่งไปเอาอยู่อีกลิงอ่ะตัวที่สองคนพอดีเลย
ขอของหน่อย
ลุงไม่ได้เอาตู้พกพามาเนาะ เอาไปนั่งรถเล่นทำไมเนี่ยเอา ลุง เฮ้ยคุณได้สามมาลุงเท่าไหร่ มาสามมาสามผมเอา
เกมมีบัตรเปิดตังค์อยู่
อ๋อ
ตรงนี้โต้ตอบได้
อ๋อ เบอร์สอง
มีบัตรเปิดตู้อยู่
เป็นอะไรอะ โอ้ เอพีไฟลุงเอาไหม เล่นไม่เป็น
ลุงมาเอาของลุงมาเอาของที่ตู้ก็ได้นี่เดี๋ยวผมตู้ให้
เล่นไม่ อ่ะ ลุงเอาของที่ตู้ลุง เกมเมื่อกี้ เกมที่จะได้เพื่อนโทนี่น่ะเบอร์สองห้าวจัดเลย
ใช่เหรอใช่เหรอใครห้าว เราหรือเขา
<laughs>
เล่นด้วยได้ไหมครับสวัสดีครับแม่เรียกน้องเดียสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับเจอกันครับ
ใช่
ของอยู่นี่ วางประตูวาร์ปแล้ว
ผมไม่ได้ห้าว ผมไม่ได้ห้าวแค่ลงไปคุยกับรากมะม่วงเฉยๆแอบดักคนดัก ข้างหลังข้างหลัง อย่างแรก นะ อ้าวหายไปไหนกันหมด <laughs> หายลุง อ๋อ ลวงแล้ว ล่วงแล้วเบอร์สามยิงล่วงแล้วเอ้ย
Double kill.
อยู่ข้างบนเองผมไม่มี อ๋อ แต่เล่นก็ดีนะมีมือสไนด้วย <laughs> ยิงตัวยิงไม่โดนอีก เพราะว่าทางที่ม่วงเยอะแน่
เปลี่ยนชื่อแล้วหวัดดีครับ
ตาย
หวัดดีครับแสดงว่าบัตรเปลี่ยนชื่อข้างบนอีกตัวนึงไง
วัน
เจ็บหนักเจ็บหนัก ผิวผิวผิว เล่นอย่างผิวนิ้ว นิ้วอย่างไปขอโทษทีครับร้านก่อน
ลุงผมโดนขังในไอ้วอลเมื่อกี้
โอเคครับเดี๋ยวเจอครับเดี๋ยวกดเลขห้องแล้วกันครับ
เกือบล่วงแล้ว สามเกือบแหกอะ ลงไปที่แล้วนั้น ลงไปที่แล้วนั้น ทำไมมึงไม่ไปลงไปดับวะมาลงทำไมตรงนี้เนี่ยจะได้คิว ทำไมมันไม่พากันไปลงไอ้ดับอะลงดูดิ ไอ้ดับอยู่ใกล้ๆเนี่ย แค่เอื้อม เมื่อกี้ลุงลงทำอะไร ที่มี อ๋อ เอารถมาบังไว้ เอ้ยลงลุงลองวาร์ปไปดิมันจะเป็นยังไง มันจะติดรถไหมอะเอ้ยมีตัวมีตัว
พบศัตรูแล้ว
อ๋อเห็นแล้วหลัง
หลังก้อนหินหลังก้อน
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว หึ ใครล้านน่ะ
รอด
ยิงหัว โอ้เบอร์สามล้านอะยิงก็หัวเต็มเลย อ๋อมาจากไหน โอ้ลุงฝากชุบหน่อยโอ้มันมาจากไหน ลุง
โดนซ้
โอ้โห สองตัวด้านบนสองตัว
เออ
มันชุบมาเต็มเลยบนหลังคา
ำบนหลังคาอีกตัวหนึ่งละ ก็โดนซ้ำ
ดูเลือด
มีตัว ซ้ำซ้ำ ลุง ลุงเก็บศพผมเลยก็ได้
แม่เรียกน้องเดียเล่นแล้วเล่นแล้วคือคนไหนครับเนี่ยอยู่ในทีมลุงใช่ไหม ถ้าอยู่ในทีมลุงคนไหนเบอร์ไหน
มีตัวโดดร่ม
โอเคโอเค
ตัวโดดร่ม
ปล่อยวางปล่อยวาง
หมดที่ยังเมื่อกี้
เฮ้ย
มีตัวโดดร่ม
โหบนล่มบนล่มบานเลยอะ
เมื่อกี้หมดที่ยังลุง
ยังบนหลังคาพีกับบนหลังคาพีกับบานเลย
ไม่ได้
โดดใหม่เพียบเลยเนี่ย
จะขี่รถไปไหนเลยจ้า ผมโดนลาดไหมนะ ผมโดนลาดไหม ลุงเมื่อกี้ผมยิงเจ็บแล้วมันขี่รถหนีผมอะ
กำลังไปครับ
ลุงใครก็ได้ถอยมาหาผมได้นะ
ระวังนะลุงพันยาอยู่ลุง อะไรมีอีกตัวนะลุงอะไรมีเยอะ ระวังมีอีก ลุง
ไม่ได้คิวเลยโอ้แต่
เอ้า กูย่าเนี่ย